สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 8 เมษายน 2564 ครับ ในวันพรุ่งนี้ครับ 9 เมษายน 2564 จะมี 5 กลุ่มใหญ่ที่ได้รับเงินจากภาครัฐครับ 5 กลุ่มที่จะได้รับเงินในวันที่ 9 เมษายน มีกลุ่มไหนบ้างครับ ชมรายละเอียดครับ กลุ่มที่ 1 ครับที่จะได้รับเงินในวันที่ 9 เมษายน 64 ก็คือผู้สูงอายุครับรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 รับเข้าบัญชีธนาคาร ส่วนคนที่รับเงินสดก็รับตามช่องทางเดิมครับ กลุ่มที่ 2 ครับผู้พิการรับเบี้ยความพิการ 800 บาทครับ ส่วนผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีรับ 1,000 บาทครับ รับตามช่องทางเดิมนะครับ กลุ่มที่ 3 ครับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง 6 ปีครับคุณแม่ที่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเอาไว้ก็จะได้รับเงินเข้าบัญชี 600 บาท 9 เมษายนวันพรุ่งนี้รับนะครับ กลุ่มที่ 4 ครับอสม แล้วก็อสสทั่วประเทศไทยครับ รับค่าป่วยการอสมเดือนมีนาคม 64 รับ 1,000 บาทโอนเข้าบัญชีธนาคารครับ 4 กลุ่มแล้วนะครับ 9 เมษายนกลุ่มที่ 5 กลุ่มสุดท้าย ก็คือ เงินเยียวยาเราชนะกลุ่มพิเศษ กลุ่มที่ลงทะเบียนเอาไว้ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 26 มีนาคม 64 หากท่านตรวจสอบผลการลงทะเบียนแล้วปรากฏว่าได้รับสิทธิ์ เขาให้ตรวจสอบตั้งแต่วันที่ 5 เป็นต้นมาสามารถตรวจสอบได้ ใครตรวจสอบแล้วไม่ได้รับสิทธิ์ก็ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ที่เว็บไซต์ www.raochana.com นะครับ ส่วนใครตรวจสอบแล้วตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนเป็นต้นมาปรากฏว่าได้รับสิทธิ์ ก็จะได้รับเงินเข้าบัตรประชาชนในวันที่ 9 เมษายนพรุ่งนี้ 7,000 บาทนำบัตรประชาชนไปจับจ่ายใช้สอยได้เลยนะครับ ทั้งหมดก็คือ 5 กลุ่มใหญ่ๆ ที่จะได้รับเงินในวันพรุ่งนี้ 9 เมษายน ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับ ขอแนะนำให้ท่านผู้ชมกดลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ฟังเพลงที่กำลังมาแรงกำลังดังครับ เพลงเจ้าไปยามอ้ายจน ลองกดฟังดูนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ใครฟังแล้วเพราะหรือไม่เพราะอย่างไรคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ นอนหลับฝันดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล